โย่ ยินดีต้อนรับนะฮะ My Brother ของผมทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ท่านนะครับ
ครับ
นี่
มีคนมีคนนึงเปียก
เปียกขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรนะ
ตีกลองมันเหนื่อย
เหนื่อยเหงื่อมันเยอะ
เหงื่อมันเยอะ
เอ้ยแต่จริงๆเราไม่ได้มี guest แค่นี้นะ มันจะมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง
อ่ะจริง
อยากจะเรียกเขาออกมาคุยด้วย
เรียกมาด้วยเรียกมาด้วย
อ่ะเรียกมาคุยพร้อมกันเลย
ซานเต้ เอ้ยซานต้า
อุ้ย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 ชื่อเรียกกันด้วยแซนตี้
ซานต้าพา guest มาสิจ๊ะ
ฮะแน่
ฮะแน่
เฮ้ย
เอาเราไม่เก็บทรงอะไรครับ เรียกทำไมครับ
ไอ้นี่คุณทีหรือว่าคุณปอนเนี่ยครับ
ผมมากับคุณทีนะครับ
ไปเรากลับไปคุยกันตรงนั้นไหม
เอาไปไปไป
I love you สิจ๊ะ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ ผมก็มี guest นะฮะ
ครับผม สวัสดีครับทุกคน พร้อมเองครับผม
นี่คุณปอนหรือคุณทีครับเนี่ย
แล้วแต่จะดู
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับ
ไหนนักเต้นเจอชาวล็อกหน่อยสิ ยินดีต้อนรับ guest ของเราทุกคนนะครับขอเสียงให้ guest ของพวกเราหน่อยได้ไหมครับ ให้พวกคุณแนะนำตัวทีละคนดีกว่า
ครับ
ใครจะเริ่มก่อน
พร้อมครับ
พร้อมถ้าเขาพร้อมขนาดนี้
พร้อมจะเริ่มใช่ไหมหรือว่าอะไร
พร้อมครับ
อ๋อให้พร้อมแนะนำก่อน
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อะไรวะ
สรุปไม่เรียงนะ เอาผมก่อนนะ
อ่า
โอเคครับ สวัสดีครับ พร้อมนะครับ
เออ พร้อมแล้วก็วันนี้พร้อมแล้ว
ครับ
เท่ไหมว่าพร้อมน้องพร้อมเท่ไหมครับโอ้โหกดผิวเลยนะตะกี้ไปซุ่มซ้อมมาตั้งนาน
อะไรนะโอ้เครียดอยู่นิดนึงฮะ ตอนแรก
น้องเก่งน้องเก่ง
เป็นโนเป็นโนเล่นได้หมดเลยเนี่ยโอ้โห
ผิวมือผิว
เอาใครต่อไป
ๆ ใครแนะนำต่อดี
อ่ะฝั่งนู้นไปก่อน
สวัสดีครับ โอมภวัตครับ
คิวไหมครับ คิวไหม
Yes. Oh yeah.
Oh yeah
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
So cute.
Yeah. I'm I'm I know I know I know
I know.
I เป็นชาวล็อก but I so cute.
Oh yeah.
Yeah.
อ่าคุณเจมีไนน์ฮะ
อ่ะคุณเจมีไนน์
ครับผม สวัสดีครับผมเจมีไนน์นะครับ So cute.
เจมีไนน์คุณก็ so cute เหรอครับ
ผมคิ้วผมคิ้วอยู่แล้วครับ
เออ
น้องชัย
อ๋อครับ สวัสดีครับวิลเลียมครับ
ไอ้คุณทีตามมึงแล้วคุณที
คุณทีสักที
ชัดธีรกิจเคียรีล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ่า
สวัสดีครับบอลครับ
โอ้
โอ้จริงๆบอกเลยว่าดีใจมากๆ ดีใจมากๆที่ได้ทุกคนมาเป็น guest นะ
ครับผม
อืมเอาจริงๆ แต่ละคนนี่
วิลเลียมเนี่ยก็คือเล่นดนตรีกันบ่อยมากตั้งแต่ Music Con นะคือเซตนี้เราอยู่ Music Con กันเยอะมากทั้ง
อ่ะ
อ่าใช่
ผมกับเจมีไนน์
อืม
อ่า
แล้วก็มีโอกาสได้เล่นที่
ใช่รู้จัก
Gemini Fourth Run the World Concert
อ่าใช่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 
รอบหนึ่งโอ้โหแล้วตาตึงใจมันอะโคตรมันเลย
เออ
โคตรมันเลย
ก็เลยแบบชวนน้องชายคนนี้มา เพราะว่าตั้งแต่เข้าค่ายมาก็รู้เลยว่าแบบเอ้ยเราอยู่กลุ่มแก๊งเดียวกันได้เลยใช่
เป็นชาวร็อกเหมือนกัน ชาวร็อก
แล้วก็อย่างเจมีไนน์ครับเจมีไนน์ก็มีโอกาสที่ได้เชิญผมไปเอ่อที่คอนเสิร์ตเจมีไนน์โฟร์
อือฮึ
ก็วันนั้นก็รู้สึกแบบเรียกว่าตาตึงใจนะที่มาชวนเราไปอ่ะนะวันนี้เรามีมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองก็อยากจะเชิญน้องมา
ใช่ โอ้โห
ส่วนนี่โอมภวัต
หวานเจี๊ยบ
ครับน้องชาย
โอมภวัตก็เป็นคนแรกเลยอะไรนะ
กูยกมือทำไมวะ กูยกมือไหว้มึงทำไมวะ
นั่นเลย
อ่ะ
โอมภวัตเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนพาผมเข้ามาอยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี บ้านหลังนี้
โอ้โห
จริง
ว้าวแล้วคุณว้าว
เขาเป็นคนแนะนำกันเหตุเหตุมันเกิดจากที่อยู่บ้านบ้านน้องพร้อมครับ
อืม
แล้วก็ไปนั่งคุยกันเลยเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยอบอุ่นนะเข้ามาสิอะไรเนี่ยแล้วก็ตอนที่ผมได้เข้ามาอยู่ค่ายใหม่ๆเนี่ยก็ได้มาทำคอนเสิร์ตโอมก็เป็นคนชวนผมเป็น guest ผมจำได้เลย วันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็อยากจะชวนมาใช่
อ่า
โย
ไม่นึกว่าแบบจะมาแบบขับบิ๊กไบค์มาด้วย
เออขับมาปะเนี่ย
ไม่ขับ เขาบอกว่าให้ขับรถปกติมา
อ๋อ
ได้ ถ้าถ้าเขาไม่ได้บอกก็อาจจะมานะบิ๊กไบค์
ใครบอกใครบอกห้องหนึ่งเหรอพี่ถา
ไม่พี่ถาไม่ได้บอกให้ขับมา พี่ถาบอกให้ขาย
หนักกว่า
ก็ก็จริง
อ่าพี่พี่พร้อมพี่พร้อม
น้องพร้อมนี่คือจริงๆเราเห็นความเก่งของเขาหลายๆอย่างอยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นความเก่งของเขาความแบบความพร้อมจริงๆสำหรับชื่อพร้อม
ครับผม
เฮ้ยข้างล่างอย่าขำเสียงดังมากข้างล่างนะให้พี่เขาชมผมไม่จบก่อน ข้างหน้าขำเสียงดังมากเลยอะ
อ่ะแต่แต่เท่าที่เห็นมานี่เล่นได้หลายเครื่องดนตรีนะ
หลายอย่างมาก
เล่นได้หลายอย่างแต่ก่อนตีกลอง
ครับผม
ตีกลองแล้ววันนี้มา
ก๊อฟอ่ะ
วันนี้คีย์บอร์ดไว้เดี๋ยวผม
เออ
วันนี้มาคีย์บอร์ด
มีคอนเสิร์ตผมจะชวนทุกคนเป็น guest นะ
นี่
ถ้าผมมีคอนเสิร์ตเดี่ยวอะ
เออ
เออ
ไว้ผมมีคอนเสิร์ตเดี่ยวทุกคนจะเป็น guest ของผมนะครับ ที่ยืนอยู่ตรงนี้
โอ้โห
คือมึงเล่นได้ทุกอย่างเลยมึงเล่นสาสามารถตั้งวงได้หนึ่งวงเลยมันก็เดิน
พี่พูด ผมผมต่อเถอะ
แค่คนเดียวเลยอะ
วนเล่นไปเลย
ความสามารถพิเศษ
อ่า
เล่นเองจบเอง
ไม่แต่น้องเขาตั้งใจจริงๆเขาตั้งใจทำแบบทุกๆเรื่องเลยก็อยากให้แบบ support นะของปอนนี่เป็นยังไงบ้างเซนต้า
ต้องบอกเลยว่าเลือกที่เลือกพี่ปอนมาเนี่ย คือคือเราอะรู้จักกันมานานมาก
ไม่เมื่อกี้นี้เพิร์ธบอกว่าอ่าพี่โอมเป็นคนให้เพิร์ธเข้ามาส่วนผมพาให้คุณได้มาเจอเพิร์ธไงครับ
ๆ ครับ ว้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออแต่จริงนะแต่จริงนะ
อ่า
พี่ปอนเป็นคนที่แบบ บอกว่าแบบเอ้ยพี่เพิร์ธเนี่ยดีดี
เออแน่
อ่า
อ๋อ
หวานใ
คือ
คุณเป็นกรรมเทพ
จ
ใช่ไม่ตอนตอนแรกคือเพิร์ธก็โทรมาถามหลายรอบเหมือนกันว่าแบบว่าเออแบบ
ครับ ครับ
คุณเป็นยังไง
อ่า
อ่าผมก็บอกว่าดีถ้าเกิดแบบว่าได้ partner แบบคุณเนี่ยปังแน่นอน
อ่า
คือคือวันนั้นน่ะก็คือผมมีโอกาสได้คุยกับพี่ถาว่าเออจะมี cast
ครับ
กับแซนต้าแต่ตอนนั้นน่ะคือเราก็เคยผ่านกับน้องมาแหละแต่ยังไม่ได้รู้จักนิสัยคนแรกที่ผมโทรไปนี่คือปอน
อืม ใช่
สักพักคุณสถาพรก็ถามผมเหมือนกันครับ
ว่า
แล้วพี่ก็ตอบไปว่า
ผ่านครับ
เออ
เออ อ่าแล้วผ่านจริงเวลาผ่านจริงด้วย
โอ้ แต่เอาจริงๆ คือพี่ปอเนี่ยเป็นคนที่มี passion แบบแบบเดียวกับผมมาก
Passion นี้เสาวรสปะ
passion อะไรวะ
เฮ้ยอยู่ดีๆมึงจะมาอย่างงี้ก็มาเลยเหรอ เออดีว่ะ เป็นไง อยู่ดีๆแบบทำไมมีเสาวรสเดียวกันวะ
เออ เฮ้ย เฮ้ย
เออต่อด้วย
เล่นต่อซะด้วย
เออยังไงนะ
เออ ก็ที่มีเสาวรสเดียวกันนะครับผม
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ย ที่มี passion เดียวกันคือเราชอบในสิ่งเดียวกัน อยากเป็นไอดอล
ใช่
เหมือนกันนะ เออ เรารู้สึกว่าอยากชวนพี่เขามาเต้นด้วย ถ้าเรามีคอนเสิร์ตเนี่ย อยากพาพี่เขามาแบบเต้นด้วยกัน จริงๆอ่ะ อยากให้มาทางแจสเปอร์เลยอะ
ครับใช่แต่ว่าอีกสองคนติดภารกิจ
จริง ติดภารกิจครับผม
ใช่
ใช่ก็เลย เดี๋ยวมาเซิร์ฟเซิร์ฟไว้ก่อน
ใช่
เนาะ
ผมไม่ไม่ปล่อยคิวเองอะครับ
อะไรนะ
บอกผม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 ไม่ปล่อยคิวเองอะครับ
ไม่ไม่ปล่อยคิว
หยอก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 
เศร้าเศร้ากว่าเดิมอีกเศร้ากว่าเดิม
แต่เอาจริงๆดีใจกับพวกคุณสองคนที่แบบวันนี้ประสบ
ครับ
ครับ
ความสำเร็จใช่
อ่าพี่ปอรู้สึกไงบ้างได้มาเป็น guest ผม
ครับผมก็จริงๆแล้วรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็คือเอาตรงๆเห็นพวกคุณแบบว่ามีแฟนคอนทั้งสองวันก็รู้สึกแบบประทับใจในตัวพวกคุณมากใช่แล้วคืออ่าอย่างเพลงอะไรนะอยู่ไม่ไหวใช่ไหม
ครับ
อ่าเพลงอยู่ไม่ไหวตอนนั้นผมจำได้ว่าผมมีโอกาสได้ฟังตั้งแต่ก่อนที่คุณจะมาได้อยู่ที่นี่
ไม่ไหว ใช่
อ่าแต่วันนี้ดีใจที่คุณได้มี partner ร้องด้วยแล้วครับ
ฮันแน่
ผู้สาวทางนู้นเธอขำดังมากเลยนะ
ออฟกันใหญ่
ก็หวังว่า stage หน้าจะเป็น up scale ที่แบบว่ามันใหญ่กว่านี้ ไปราชมังอิมแพคอะไรเลยอย่างเงี้ย
จริง เออโอ้โห
ตามเชียร์แน่นอน
ปลายปีเขาเล็งสนามหลวงเอาไว้ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
นะจองสนามหลวงเอาไว้ผมเห็นคิวอยู่เพิร์ธซานต้า
ไม่อันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นเป็นตัวพีเหมือนแหละแต่เป็น
คิวสนามหลวง
เป็น
ชื่อชื่อมึงอะพร้อม
อ๋อพร้อมเดี่ยวเหรอ
พร้อมพร้อม
พร้อม on stage
พร้อม
ชื่อจริงแต่ไม่เป็นไรครับผมก็
อุ๊ยรีบลบเลยรีบลบเลย
อ่า
รีบลบแล้วรีบแก้เลย
ลบเลย ครับผมก็ฝากซีรีส์ของผมกับภูวินด้วยนะครับผมก็มีสติหน่อยคุณทีครับชอบใจชอบใจอ่าครับผมแล้วก็พฤศจิกาปีนี้นะผมปอนภูวินแฟนคอนยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
นี่
น้องพร้อมฮะ
พร้อมนี่
พร้อมหน่อย
พร้อมยัง
ครับผมก็ฝาก The Dark Knight เกมทอนทะลุมิตินะครับ เล่นกับเจมีไนน์ครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับทุกคน ใกล้ on เร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ปีนี้ปีนี้
ปีนี้แน่นอน
ครับผม
ครับผม
คุณโอมฮะ
ครับผมก็ถ่ายซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ฝากด้วยครับ แอคชั่นเต็มตัวครับ
นี่
เท่มาก
เฮ้ย
เท่มากแอคชั่นเรื่องนี้
เฮ้ยทำไมวันนี้มาหล่อจังเลยอะครับ
อะไรนะครับ
วันนี้มาหล่อจังเลยครับ
ปกติ
ไหนไหนไหนโชว์สิโชว์สิ
โชว์โชว์คอนเสิร์ตชาวล็อกสาปั้นมาเมื่อกี้อยู่ในห้องนั่งปั้นอยู่ตั้งนาน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
เออ
ไหนๆมาแล้วเราต้องขาย
เอาสักหน่อยสักหน่อยดีกว่าพี่
เร็วๆโชว์หน่อย
ไปไปไป
สักสักหน่อยสักหน่อย
สักหน่อยมานี่
สักหน่อยมั้ง
เร็วกระแสกระแสสักหน่อย
แหม
ขอกระแสสักหน่อย
อยู่ข้างในนั้นหืม
เร็วกระแส
ออกข้างนอกทำเป็นเรียบร้อยปะโถแบบหนึ่ง
ไม่เป็นเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยนี่ปั้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยปั้นมา
อย่าเลย
ครับผม
ครับครับ
เจมีไนน์ฮะ
ครับผมสวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่เออ
ผลงานผลงาน
ครับเอ่อก็ฝาก
ผลงานผลงาน
The Dark Knight เหมือนที่ที่พร้อมพูดไปครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อคอนเสิร์ตของผมครับผมเอ่อ Gemini Fourth Awake Concert ครับผมที่ Impact Arena ตอนวันที่ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับผมถ้าใครว่างก็ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะฝากฝากด้วย
อ๋อแล้วก็มีอีกผลงานหนึ่งด้วยครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายจะเป็น Ticket to Heaven ครับผมกับโฟร์ทเหมือนกันครับผม
ครับตอนนี้ก็ยังไม่มีซีรีส์นะครับ
มีแต่พี่เอสซี
อ่าวิลเลียมอยากอยากอยากเจออยากอยากเจอเปล่า
ก็ ผมก็เข้าใจว่าคุณน่ะมีแต่กันและกัน
อะอะไร
อยากอยากเจอเอสเปล่าอยากเจอเอสเปล่า
อะไรนะ อยากเจอดิ
อยากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณทีพามาเล่นไหมเอาไหมสนใจไหมสนใจไหม
เฮ้ย
เออพี่ถาครับผมไม่เกี่ยวอาจจะมีครับก็รอติดตามแล้วก็เออใกล้ๆจะมีวิลเลียมเอส fan con ครับเออวันที่
วันที่อะไร
วันที่เก้า
ที่
กับวันที่สิบ
อ่า
เออ
อะไร วันที่เก้าวันที่สิบอะไร
ขาด main vocal เปล่า
เดินเดินเดินหน้าเดิน
เดือนไหน
หา
เดือนนั้นอะ
สิงหา
สิงหา
เก้าสิบสิงหา
ฮะ
นี่
เก้าสิบสิงหาครับผมใช่
วิลเลียมเอส วี Magnetic Fan Con
แฟนคอนใช่ครับก็มาเจอกับพวกผมได้นะครับที่ที่ที่นี่แหละครับผม
เออ <laughs> เออ
เออ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับเพิร์สเออชาว Perth Santa นะ support แบบน้องๆทุกคนแล้วก็รวมถึงพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ครับผม
ทุกคนน่ารักมากครับก็อยากให้ support กันนะจ๊ะ
อ่า